On Cloudboom Echo รองเท้าวิ่งระดับท็อปรุ่นใหม่ของทางค่าย ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรจากรุ่นปีที่แล้วด้วยความหนาของพื้นชั้นกลางที่หนาขึ้น และแผ่น Speedboard ที่มีส่วนผสมของคาร์บอน มาในรูปทรง Rocker Shape ปลายเท้าโค้งชัดเจน พื้นชั้นกลางโฟม Helion ที่เป็น super foam มีน้ำหนักเบา มีความนุ่มและการตอบสนองที่ดี ก็ยังคงใช้เทคโนโลยี CloudTec รูปทรงก้อนเมฆมาในรองเท้าวิ่งคู่นี้ และก็มาพร้อมกับ upper ผ้าตาข่าย Engineer Mesh สุดเบาบางพร้อมกับดีไซน์สวยงามสุดหรู สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SNKR Today นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการรีวิว แล้วก็เล่าความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับรองเท้าวิ่ง ระดับท็อปรุ่นใหม่ของ On นะครับผมนั่นก็คือ On Cloudboom Echo คู่นี้นะครับสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้จะเป็นอย่างไรเรามาติดตามคลิปรีวิวคลิปนี้กันเลยครับผม ก็หลังจากที่เราได้ทำการแกะกล่องพรีวิวพาทุกท่านไปชมกับรองเท้าวิ่งคู่นี้กันมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวผมเองก็ได้ไปลองสวมใส่วิ่งกันมาสักพักใหญ่ ๆ แล้ว และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประสิทธิภาพความรู้สึกในการสวมใส่ของรองเท้าวิ่งระดับท็อปคู่นี้กันครับผม ก่อนอื่นที่เราจะมารีวิวเล่าความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูทำการแกะกล่องพรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอทบทวนสเปคข้อมูลของรองเท้าวิ่งคู่นี้คร่าวๆกันนะครับผมรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ On Cloudboom Echo เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาใช้ผ้าตะข่าย Engineer Mesh ที่มีความบางมากขึ้นนะครับ โดยจะมีการใช้วัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์รีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งรักโลกคู่หนึ่งด้วยนะครับ มาในลิ้นรองเท้าที่บางนะครับ เชือกรองเท้าที่บางเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเส้นบางๆเลยพื้นชั้นกลางโฟม Helion ที่มีความหนาขึ้นนะครับจำนวน สอง ชั้น ชั้นบนและชั้นล่างนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี CloudTec เช่นเคยนะครับผม โดยจะเป็นรูปก้อนเมฆตรงนี้นะครับ และมีการเปลี่ยนแปลงพื้นชั้นนอกนะครับ โดยจะวางพื้นชั้นนอกเป็นชิ้นเดียวกันในบริเวณปลายเท้ารวมถึงยังคงแยกชิ้นส่วนของพื้นชั้นกลางตามเทคโนโลยี CloudTec นะครับ แล้วก็มีการวางพื้นชั้นนอกตรงส้นอีกเล็กน้อยนะครับผม เพื่อเป็นการลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุดสำหรับรองเท้าวิ่งสาย racing คู่นี้นะครับ โดยคู่นี้เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก กรัม ในไซส์ สิบ ยู เอส ผู้ชายนะครับ ก็จัดว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีน้ำหนักเบาพอสมควรเลย และมีการปรับปรุงแผ่น Speedboard นะครับผม โดยแผ่น Speedboard เนี่ยยังคงมีส่วนผสมของคาร์บอนนะครับ และมาในรูปทรง Rocker Shape นะครับผมปลายเท้าโค้งชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองสวมใส่กันมาสักพักหนึ่งเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ใช่เป็นรองเท้าที่หลายๆคนจะถูกใจมากนักนะครับผม โดยการสวมใส่ครั้งแรกเนี่ยความรู้สึกความ firm นะครับ พื้นชั้นกลางเนี่ยค่อนข้าง firm เลยตามสไตล์ของ On แบบชัดเจนมากๆนะครับ เพราะว่าตัวโฟม Helion เองก็มีความนุ่มในระดับหนึ่งนะครับ แต่มีความ firm มากกว่า เพราะว่ามีการใช้แผ่น Speedboard ด้วย และรุ่นนี้นะครับก็มีการนำส่วนผสมของคาร์บอนเนี่ยมาใช้งานในแผ่น Speedboard ด้วย ก็จะทำให้ตัวแผ่น Speedboard มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผม และหลังจากที่ใส่ไปสักพักหนึ่งครับ พอโฟมผ่านการนวดไปแล้วนะครับ ความรู้สึกนุ่มเนี่ยก็จะตามมานะครับ ในครั้งแรกที่สวมใส่คือรู้สึกว่ามีความนุ่มอยู่แล้วนะครับ แต่มีความแน่น firm มากกว่า แต่พอใส่ครั้งที่ สอง ครั้งที่สามเนี่ยจะทำให้มีความนุ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยบริเวณที่นุ่มมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นรูปก้อนเมฆนะครับ ก็คือบริเวณสีเขียวตั้งแต่กลางเท้าจนไปถึงส้นเท้า เพราะว่าการออกแบบของทาง On เนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของการวิ่งได้อย่าง smooth แล้วก็ลื่นไหลนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแผ่น Speedboard ที่ปรับมาเป็นทรง rocker shape ตรงนี้นะครับ ที่มีปลายเท้าโค้งเนี่ยก็จะช่วยผลักให้เราไปข้างหน้านะครับ เวลาเราลงเท้านะครับ แล้วก็น้ำหนักก็จะถ่ายเทไปข้างหน้าเนี่ยตัวแผ่น Speedboard นี่เองนะครับก็จะช่วยผลักให้เราไปข้างหน้า และด้วยความแข็งแรงของแผ่น Speedboard ที่มากขึ้นเนี่ยก็จะเสริมแรงส่งคืนให้กับเราด้วยนะครับ ช่วยเรายกเท้าได้ดีมากขึ้นนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนลงกลางเท้านะครับ ก็จะทำให้รู้สึกถึงความนุ่มมากขึ้นนะครับ ยิ่งใครที่ลงส้นเท้าเนี่ยความนุ่มจากตัวพื้นชั้นกลาง CloudTec เนี่ยก็จะรู้สึกสัมผัสได้มากขึ้นนะครับผม แต่ว่าความนุ่มที่เรารู้สึกได้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นความนุ่มที่แบบว่าอยู่ใต้ฝ่าเท้าแบบชัดเจนนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับผม On Cloudboom คู่นี้เนี่ยจะมีการวางพื้นชั้นกลางข้างบนนะครับ แล้วก็มีการคั่นด้วยแผ่น Speedboard ตรงกลางนะครับ เวลาเราลงเท้าไปเนี่ยตัวฝ่าเท้าของเราเนี่ยจะสัมผัสถึงแผ่น Speedboard แบบเต็มฝ่าเท้าแบบเต็มๆก่อนนะครับผมแล้วก็จะสัมผัสความนุ่มการยุบตัวของพื้นชั้นกลางเนี่ยจะรู้สึกอยู่ใต้แผ่น Speedboard อีกทีหนึ่งนะครับเหมือนเราใส่รองเท้าแล้วก็ไปเดินอยู่บนพื้นนุ่มๆอะไรประมาณนั้นเลย ให้อารมณ์ตามคอนเซปต์ของทาง On ก็คือเหมือนวิ่งอยู่บนก้อนเมฆนะครับก็คือเหมือนเราใส่รองเท้าแล้วก็ไปวิ่งอยู่บนก้อนเมฆอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปของเทคโนโลยี CloudTec ของเขานะครับด้วยตัวรูปทรงที่เป็นลักษณะก้อนๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้เวลาเราลงเท้าเนี่ยดูดซับแรงกระแทกค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็พื้นโฟมด้านบนเนี่ยก็ค่อนข้างมีความนุ่มแน่นนะครับก็มีการตอบสนองที่จะโอเคนะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้นะครับไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเร่งความเร็วหรือว่าดีดเด้งแบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับโดยรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยจะทำให้เราวิ่งได้อย่างไหลลื่นมากกว่านะครับเพราะว่าตัวแผ่น Speedboard ปลายเท้าโค้งเอง แล้วก็ด้วยความแข็งแรงของแผ่น Speedboard ที่ไม่ได้แข็งมากนะครับเวลาเราวิ่งไปเนี่ยจะทำให้รู้สึกได้เลยว่าแรงส่งคืนที่กลับมาจะไม่ค่อยเท่ากับรองเท้าวิ่งแผ่นคาร์บอนรุ่นอื่นๆสักเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ว่าจะให้ความรู้สึกรอบขานิ่ง Smooth เวลาเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้สึกถึงควงขาได้อย่างสนุกนะครับวิ่งอย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ต้องเร่งตัวเองจนมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบรองเท้า racing ที่เน้นไปทางวิ่งอย่างเป็นธรรมชาติประหยัดพลังงานอะไรมากกว่าที่จะพุ่งดีดเด้งรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งของรองเท้าวิ่งแผ่นคาร์บอนเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ตรงนี้นะครับก็ต้องลองชั่งใจกันดูว่าใครที่ชื่นชอบรองเท้าวิ่งแนวแบบไหนนะครับผมก็อาจจะต้องเลือกให้ตรงตามแนวความต้องการของตัวเองนะครับในส่วนของพื้นชั้นกลางก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับด้วย drop เก้ามิลลิเมตรเนี่ยก็ทำให้เรายังใส่แล้วก็วิ่งง่ายอยู่นะครับด้วยปลายเท้าโค้งเนี่ยเวลาเรายืนแล้วก็เขย่งปลายเท้าเอนตัวไปข้างหน้าเนี่ยก็จะไหลไปข้างหน้าเทไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยจะทำให้เราวิ่งได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นนะครับในส่วนของ upper ที่เป็นผ้าตาข่าย Engineer Mesh ปรับปรุงใหม่นะครับจะมีความบางแล้วก็น้ำหนักเบามีความโปร่งมากๆเนี่ยในเรื่องของการระบายอากาศคู่นี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมไม่มีอาการอับชื้นอะไรแต่อย่างไรลิ้นรองเท้าบางนะครับตัวเชือกเองก็บางบางมากๆเลยนะครับซึ่งเวลาเรามัดแน่นๆเนี่ยตัวลิ้นรองเท้าตัวเชือกด้วยความบางเนี่ยจะไม่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือว่ารัดหลังเท้าจนแน่นเกินไปนะครับส่วนการมัดทบเดียวเนี่ยก็ยังเอาอยู่นะครับผมสามารถมัดทบเดียวแล้วก็ใส่วิ่งออกไปต่างๆได้แต่ถ้าใครที่แบบใส่ไปแข่งขันแล้วก็ไม่อยากกังวลว่ามันจะหลุดเมื่อไหร่เนี่ยแนะนำว่าให้มัดสองทบไปเลยจะดีที่สุดนะครับผมบริเวณ toe box หรือว่าบริเวณปลายเท้าเนี่ยเพดานหรือว่าหลังคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับเวลาสวมใส่เนี่ยหน้าผ้าก็ไม่ได้กดตัวนิ้วเท้าแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับการเลือกไซส์ของรองเท้าวิ่งคู่นี้ หน้าเท้ายังคงมาในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเรียวๆนิดนึงอาจจะไม่เหมาะกับเท้าคนเอเชียสักเท่าไหร่นักนะครับส่วนตัวเนี่ยผมใส่ไซส์ สิบ ยู เอส นะครับผมแต่ว่าความยาวเท้าจริงๆเนี่ยประมาณ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับซึ่งเวลาสวมใส่คู่นี้เนี่ยบริเวณนิ้วก้อยหรือว่าด้านข้างเท้าก็จะมีล้นๆออกมานิดหน่อยแต่ด้วยหน้าผ้าที่เบาบางแบบนี้นะครับก็ไม่ได้รัดหรือว่าไม่ได้เสียดสีจนทำให้เท้าเจ็บอะไรแต่อย่างใดนะครับส่วนใครที่หน้าเท้ากว้างมากๆเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของปลายเท้าที่เหลือนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยช่วงจังหวะจุดที่เราลงเท้าหรือว่าจุดโค้งของปลายเท้าเนี่ยถ้าปลายเท้าเราเหลือเยอะเกินไปนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพความโค้งของรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยอาจจะใช้งานได้อย่างไม่เต็มที่นะครับผมตรงนี้ก็ต้องมาดูเรื่องระยะที่เหลือกันอีกทีหนึ่งนะครับใครที่หน้าเท้ากว้างเนี่ยก็ต้องดูประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมเพิ่มขึ้นมาประมาณครึ่งไซส์นะครับก็เหลือประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งข้อนิ้วตามหลักสูตรทั่วไปนะครับก็ถือว่าใส่สบายอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของความกระชับเนี่ยด้วยหน้าผ้าที่เบา บางแบบนี้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยกระชับเท้าสักเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ในเวลาวิ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าหลวมหรือว่าโคลงเคลงอะไรแต่อย่างใดนะครับก็คือตัวหน้าผ้าเนี่ยเขาก็กระชับนั่นแหละแต่ด้วยหน้าผ้าที่บางเนี่ยทำให้เราแทบจะไม่ค่อยรู้สึกถึงตัวหน้าผ้าสักเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับผมตัวส้นเท้าเนี่ยก็ทำการล็อกส้นเท้าได้ดีนะครับไม่มีเคลื่อนไม่มีหลุดอะไรอย่างใดบริเวณรอบๆข้อเท้าเนี่ยก็กว้างนะครับใส่สบายไม่อึดอัดนะครับผมก็ถือว่า upper ก็ทำมาได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าความรู้สึกด้วยหน้าผ้าที่บางเนี่ยอาจจะทำให้เราค่อนข้างที่จะแปลกไปกว่ารองเท้ารุ่นอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในดีไซน์ก็ยังคงมาในรูปแบบมินิมอลนะครับมีความสวยงามตามสไตล์ของ On แท้ๆอยู่เลยนะครับผมในส่วนของพื้นชั้นนอกเนี่ยก็ด้วยความที่มาเป็นรูปตัว U นะครับแล้วก็เป็นปลายเท้าเนี่ยจะมาในลักษณะแผ่นชิ้นเดียวนะครับรูปตัว U อย่างนี้นะครับผมก็ทำการยึดเกาะได้ดีนะครับเพราะว่ารองเท้าวิ่งรุ่นนี้เนี่ยด้วยปลายเท้าโค้งเนี่ยทำให้เราไหลมาที่ช่วงบริเวณหน้าเท้าจนมาถึงตรงสุดปลายเท้าตรงนี้มากขึ้นนะครับเพราะในจังหวะที่เราลงพื้นเนี่ยแล้วก็จังหวะที่พื้นโค้งแบบนี้นะครับทำให้เราสัมผัสได้มากที่สุดตรงนี้ก็ทำการยึดเกาะได้ดีนะครับผมตรงส้นเนี่ยก็แทบที่จะไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรมากมายนะครับถ้าใครที่วิ่งลงเต็มเท้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าตรงกลางเท้าที่สัมผัสตัวโฟมเนี่ยจะโดนมากที่สุดนะครับผมในเรื่องของความทนทานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงแต่ด้วยความที่ว่าเป็นรองเท้า racing เนี่ยความทนทานเขาก็ไม่ได้เป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่ารองเท้า racing เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของน้ำหนักเบาการทำความเร็วนะครับสามารถเร่งความเร็วได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับทำความเร็วได้อย่างต่อเนื่องช่วยเสริมให้กับนักวิ่งเนี่ยทำความเร็วได้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนมากกว่าในเรื่องของความทนทานนั่นเองนะครับผมด้วยราคา เก้าพันเก้าสิบ บาทหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเป็นราคาที่สูงไปนะครับแต่สำหรับผมก็อยากจะให้มองว่าด้วยวัสดุนะครับด้วยประสิทธิภาพด้วยแนวของรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับที่ไม่ได้แนวแบบว่าระเบิดพลังพุ่งหรือดีดเด้งจ๋าๆอะไรขนาดนั้นนะครับแต่คู่นี้เนี่ยจะมาในแนวที่แบบว่า ให้เราไปได้แบบเต็มที่นะครับด้วยความเร็วคงที่ประหยัดพลังงานรอบขานิ่งลื่นไหลนะครับผมและด้วยคุณภาพวัสดุอะไรต่างๆของตัวรองเท้านะครับงานประกอบเนี่ยก็เรียกได้ว่าปานีตมากๆเพราะว่าเป็นตามสไตล์ของแบรนด์สวิตนะครับที่เขามีคุณภาพในเรื่องของการนำวัสดุมาใช้ความประณีตในการผลิตอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ลองเปรียบเทียบแล้วก็ชั่งใจกันดูนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าใครที่เป็นแฟน On อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากได้รองเท้าวิ่ง racing สวยๆนะครับมีความเป็นมินิมอลเรียบหรูแล้วก็เป็นรองเท้าวิ่งที่เอามาใช้เพื่อประหยัดพลังงานทำให้เราวิ่งได้ไกลขึ้นรอบขานิ่งขึ้นและไม่ทำร้ายตัวเองเนี่ย On Cloudboom Echo คู่นี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมและอย่างที่ผมบอกไปนะครับรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยที่ไม่ทำร้ายตัวเองเนี่ยก็คือแผ่น Speedboard ที่มีส่วนผสมของคาร์บอนเนี่ยเขาไม่ได้แข็งแรงจนเกินไปนะครับเวลาเราสวมใส่อะไรวิ่งเสร็จเนี่ยร่างกายหรือว่าช่วงขาก็ไม่ได้รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนหรือสะท้านพอใส่คู่นี้วิ่งจบแล้วก็ยังรู้สึกสบายๆอยู่นะครับผมส่วนตัวก็ชื่นชอบมากนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเร่งความเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับคู่นี้เนี่ยก็ทำให้เราไปได้เร็วขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นแล้วก็ ความรู้สึกก็คือไปได้เรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับความรู้สึกในการสวมใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของรองเท้าวิ่งระดับท็อป On Cloudboom คู่นี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมหากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจรองเท้าวิ่งระดับท็อปของ On คู่นี้นะครับผมก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้าน Ref Runner นะครับผมกับร้าน Run to Paradise นะครับในราคา เก้าพันเก้าสิบ บาท ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณ On ประเทศไทยนะครับผมที่ส่งรองเท้าวิ่งสวยๆ ประสิทธิภาพดีๆ คู่นี้มาให้ทางผมได้ลองใช้งาน แล้วก็มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR Today กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR Today สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ